สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน เฮาอยู่อันในนี้มันคืออยากมืดๆเนาะน้องนัทเนาะ
มันบ่ได้อยากมืด มันตั้งมืดเลย
เออ มันตั้งมืดแล้วแหละ คือบ่เห็นหมากม่วงเฮาบัดนี้ ยาละกินหมากม่วงนี่
สบายดีจ้าป้าลุง
พากันกินส้มหมากม่วงรอบดึกพี่น้องเอ้ย อันกับแจ่วไผเฮ็ด
ขออีก
ไอติมเฮ็ดแจ่วสู่กินพี่น้อง กินส้มหมากม่วงรอบดึกกัน พาเด็กๆ กินส้มกันเด็กๆ มาน้องทองมา มืดเนาะ
สบายดีจ้าป้าลุง มากินส้มหมากม่วงนำกันเลยจ้า
กินส้มหมากม่วงรอบดึกแล้วเฮาเนี่ย
หมากม่วงเหือบกรอบ
ลมเย็นเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
คันแบบมันเพิ่มๆ หน่อยหนึ่งเลย
มืดเนาะ
ให้กินของหวาน
ใครอยากจะกิน ใครอยากจะกินเด้อ จะมาท้องเสียเด้อลูกเด้อ
โดย
มาฮอดเฮือนเลยมีแฮงพี่น้องเอ้ย อากาศมันสดสด
อากาศเย็นๆ เนาะ
โอ้ เย็นมีแฮงนอนม่วน
อากาศร้อนๆ
ๆ ก็จะแม่นบ่ครับ กางมุ้งนอนอยู่เลยซะบ่เนาะ กางผูกมุ้งเลยเนาะ
เนาะ
ผูกมุ้งเลยเนาะ
แล้วไป
นอนบ่ ย่านนะ ย่านลุงชักมาหลอก ลุงนัท เราอยู่ปากเซพู้นลูก
ย่าน ไอติมไปย่าน
ป้าสิเล่าให้ฟังพี่น้องเอ้ย ตอนอยู่บ้านนั่น อันหน้าบ้านพ่อวันน่ะเนาะ เราอยากมาหลอกนะพี่น้องเอ้ย เรามาเป่งนั่น เอ้า หมาหอนเนาะ พ่อคนหลุด ตอนศพเราอยู่วัด เห็นบ่ ตอนพ่อวันเขาถ่ายคลิปเขานอนอยู่วัดเลย แล้วเขาเอาว่าไอ้ผีตายโหงเนาะพี่น้องเนาะ เลยอัน เขาเอาเหมยย่านเห็นบ่ โทรมา บ่มีผู้ชายแฮงเป็นตาย้าน
อ่ะ เอาเพลงเมื่อจะบอก
เมือเฮือนเอาเซ็งกับเมือมาเลย <coughs> สิเล่าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ตอนศพอยู่อันเด็ก หาคนเมืองนั่งเป็นหมู่ เจ้าไปเว้าเล่นๆ
ไปนะคะ
ตอนศพลุงอยู่อันวัดนั่น พอเดิกๆ มาเนาะ อันนาข่อยนี่ก็อยู่เดิกคือกัน หมาหอน <coughs> เรายังบ่ทันฮู้ว่าเราตายเนาะ เรายังบ่ทันฮู้ว่าเรา
แม่น
ตายนัดไหน
เราอยากมาเฮือน
เราเลาะหา เราเลาะหาร่างเรา เราเลาะหาร่างเรา เราเบิ่งหมดอะหมานั่น หมาน่ะหอนพี่น้อง โอ้ย เว้าแล้วผู้ คนหนาว แม่น้อยเด้อ เด็กๆ ย่านมาเลย อันนี้เว้าความจริงแหละน้องนัท หมาแหละหอนหอนเนาะ แถวเฮือนน่ะเด้ หมาแหละหอน อันนั้นตอนเอาศพเราเข้าวัด แล้วมันรอบดึก ตอนตี 3 ข่อยก็เมือนอนเฮือน ตอนอันน่ะ 12 โมงแล้วข่อยเมือกับอันนั้นสาวรุ่น เมียเอาเซ็งนี่ได้ข่อยเมื่อครับเมียเอาเซ็งพากันนอนเรียนกันสี่คนได้ มาน่ะหอนหอน หอนคือแบบว่าเห็นผีนี่นะพี่น้อง อันยังย่านอันยังย่านวิญญาณเราอัน เราหลอกหาร่างแล้วเนาะ อันนั้นเฮาย่านว่าเรายังบ่ทันฮู้ว่าเราตายเราเลยเลาะเขาย่านแม่นเนาะโนนัทเนาะ
เอามา
ฮัก
เรามาเฮือนเขาว่า
เออเรามาเฮือนเรามาซานเรา
เรายังบ่ฮู้ว่าเราอันเสียแต่เราหำแบบมาเฮือนตามปกติหั้นนะ
ตายเนาะ เออมาเลยหอนหอนข่อยจะนอนบ่หลับมันข่อยย่านนะพี่น้องเอ้ยบ่กล้าอันนั้นบ่กล้าสิลุกเหี่ยวพากันห้องกัน4-5คนลุกเข้าห้องน้ำกัน ข่อยย่านก็เจิดคนหัวลุกเอ้า
มีไผแหน่แม่
มีอันนี้นามีน้องนิวแล้วก็มีแม่แล้วก็มีอัน น่ะลูกอันนั้น
น้องพลอย
น้องพลอยน้องพลอยนำแม่แม่อะไรมีน้องพลอยแล้วก็มีอัน นั้นมีเมียเอาเซ็ง
อืม
รอบ ตี 3นี่แหละมาหอนแทงฮะหอนแท้หอนว่า บัดคืนที่สองอีกบัดปงศพแล้วแหละเลย เปิดก๊อกน้ำปลาไว้โจกโจกอยู่ใน ถึงหัวเฮือนนั่นน่ะนี่อันนั้น
ตรงหัวหมองเราอยู่หัว
มอง
ห้องหัวละ
อาเนยนอนน่ะเด็กของอาเนยเด็เลย มันมีเพื่อนพวกล่างมือในหันน่ะพี่น้องเอ้ย
อ๋อ ตอนเด็กกูหรือตอนแลง
น้ำมันไหลรอบดึกแล้วใครสิมาตอนหัวแรงเฮาก็ เฮาเอาฝ่ายอ้อมเฮือนไว้เลยเด้แล้วก็ยังเราก็ยัง เราก็เข้าได้ นั่นแหละเราเข้ามาแบบยืนนั่นแบบว่า มานอกเขตฝ่ายเราเข้าได้มีฝ่ายอันฝ่ายขาวๆอ้อมเฮือนเด้ฝ่ายสีขาวๆน้องท้องย่านแล้วก็ไอ้ดินเนี่ย
อืม ยืนเบิ่งเนาะ
พากันหดหูเมื่อไหร่เด็กๆย่านว่าพวกเจ้าว่า พากันย่านพี่สังบัดนี้ฮะ เล่าให้ฟังเราบ่มาฮอดเซโนดอกเนาะเราสิไปมาอย่างฮอดเซโนบัดนี้ โอ้ใครก็ย่านลอยดาวอังคารแล้วกระดูกนั่นน่ะ ลอยน้ำนี่ลอยดาวอังคารลอยแม่น้ำคลองเลยเบิ่งในคลิปพอวันพี่น้องไง ลอยเรียบร้อยเลย ป้าตกคืนแรกนะตั้งเป็นตาย่านแห้งเลย อนาคตก็ เขายังบ่ทันฮู้จักหลายเนาะอันอยู่ในวัดซ้ำเนาะ
โดย
มาเอาผีเข้าวัดเนาะแล้วก็ พักกันอยู่ดึกเติบแล้วข่อยก็อยู่อันฮอดเที่ยงคืนแล้วจังกลับ
อาเมยก็เมื่อแล้วบ่
เมื่อนอนเฮือน อาเมยก็ นี่เรายังบ่ได้เมื่อ
เอาทอมบ่ได้เมื่อ
เห็นบ่อานาได้เขาโทรหาพ่อวันบางใดนี่ให้โทรหาผู้ชาย ไปอยู่กับเป็นหมู่ได้เขาก็ย้านบัดนี้
เอ้าอันเอาสอนวันมาบ่
เอาสอนกับเมื่อโอ้ยจับมีดเลยจับไปยิงถือกัน เอาสอนกับเมื่อแต่มือปงศพแล้วเราลูกมาแล้วเขาเมื่อแล้วก็คาเวียกแล้วมัน
เออยังเหลือแต่อาเมย
ยังเหลือนี่อาเมยอาเนยนีนาน้องนิวน้องเปรี้ยว
น้องพลอยเด้น้องพลอยเมื่อแล้วพอ
เมื่อเท่าไหร่ น้องพลอยกับเมื่อเขา
โรงเรียน
โรงเรียนหมดเท่านั้นมีแต่ผู้หญิงเขาเลยย่านเลยให้เลยโทรหาพ่อวันบางใดนี่ให้พ่อวันโทรหาหมู่พ่อวันให้ ไปอยู่ เป็นหมู่อยู่นี่ฮะแม่น้อยเลยคุ้มอยากมาแน่แม่น้อยก็บ่กล้าฮอดเข้าห้องน้ำพี่น้องปวดท้องก็จนอยากตาย
อ้ายศักดาเด้
แล้วก็บ่กล้ามา
คันเขาเนี่ยก็ยัน
บ่กล้าเข้าเลยเฮ้ยมันมืด
เปิดน้ำโจกๆเนาะ
เออเดี๋ยวพอเฮ็ดวึ่งใส่เนาะ หน้าไปบนหน้าแล้วบัด ของคอเราหักลงนะ เห็นแล้วคลิปพอนะ ขี่รถยักษ์ไปแล้วต้มใส่นั่นเลย
อืมน่ะไอติมเพิ่นอยากมาคนเดียว
ไอติมย่านแห้งแห้งเย่เขาคนหมู่บัดนี้อ้าวน้องไอติมย่านแห้งพี่น้องมันก็
ไปที่ไหน
โทษโพว่าย่านเนาะใกล้สิให้เลย
อืมน่าเพิ่นอยากมาคนเดียวเลยอ่า
เอาลงมาดูห้องอันนี้โคมเนี่ยเอาลงมามามันบ่เห็นเขาเลยเนาะ
เอ้ย
อย่าหยอกน้องก็น้องนัดเอ้ย
นั่นมืดเลยตายเพิ่นวันนี้
อันนี้ครับเอาความจริงนะพี่น้องเลย อันนี้นะ
นั่น
นี่ซะ
นับเพื่อซิม
มืดเนาะเออนี่เนาะนี่ เนาะเด้เห็นหน้ากันเลย ทำไม่ไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะนั่งอยู่นี่แหละอันธรรมชาติมันเย็นนะคิดฮอดแบบ อากาศอันสดๆอยู่เฮือนพวันมันอากาศมันบ่อยากสด
แม่เพิ่นบอกว่าหาไปเพิ่นอยู่เรือน เนาะแม่เนาะเมื่อกี้นี้ป้าแขกเราแม่เมื่อกี้นี้ป้าแขกเราออกไปนอกเนาะเมื่อส่งเพิ่นอยู่เรือน
เฮือนเขามันแออัดหลายนะ อย่าให้ข่อยสิมาส่งแม่เจ้าอยู่เฮือนเอาแล้วไอ้ทิมสิให้พี่น้อง บ่ให้อีหลาบ่ให้บ่ได้มีหยังดอกข่อยสิย่างมาส่งเจ้าเด้อ
เมื่อส่งอยู่เรือน
เด้อ
วันนี้ก็นอนกลางคืนวันนี้เราก็หลักทีแล้วเพิ่นก็นอนคนเดียว
เออ น้องนัดแหงหยอกน้องนัดแหงหยอกน้องบัดนี้ฮะ ว่าน่าบ่พวกเจ้าอยู่เฮือน
เออ
เว้าเรื่องผีให้ฟังฝันว่าสิให้เนาะ ไอติมคืออ่อนแท้บ่ อันนั้นท้องย่านบ่
คนลุกคือ
คนลุกซื่อๆ
บ่ย้านแต่คนหลบซื่อๆ
เออ
เวลาไปหลอกกูแล้วบอกกล้าไป
น่า
น่านก็ย่านแล้วนะฮะ มาส่งไอติมเด้อเจ้าเด้อ
สิเป็นหยัง
อ่านน้ำย่านแล้วบัดนี้ย่านยังเราสิมายังฮอดพี่เราบ่มานะบ่โนนัดบ่แม่นเฮือนเราเราสิมาอยู่ตัว
อย่าเรามาหลุดนะพี่
มาเราสิมาอยู่เฮือนกันเรามาเล่นนะพี่ว่า
โอ้ย
เราบ่มาดอกไปส่งรถไปส่งไอติมฮอดเฮือน
อีแม่นอนนำเฮาเด้อ
น่าน้องนัดก็ เอาแล้วบัดนี้มีแต่คนย่านพี่น้องให้เล่าให้ฟังเพิ่นว่า คักพันฮดไปหมดแล้วบัดนี้
เอาบ่แม่นย้านเฮาบ่ได้นอนจนหลายมื้อแล้ว
<coughs> พากันย่าน มืดเนี่ย มันหยา เห็นทำคนบ่มีไฟฟ้าเนาะไปตาหัวเลยเอาเลยกัน
ไปนิวได้แห่งเป็นระยะนำแม่เนาะอยู่เฮือนเนี่ยเลย
เออ เราบริยานอะไรเดียวกันเลยเห็นหน้ากัน
บ่ เอื้อเปรี้ยวก็คือสิบ่ย้านดอกเนาะ
เราแห่งนอนอยู่ข้างห้องพอเราเลยคนเดียว
อืมก็ เป็นหยังพอ
เรามาห้องเราได้ตรงทัก เรายังห่วงนะ เราห่วงนะพี่น้องนะ เราตายแบบกระทันหันเราก็ต้องห่วงนั่นห่วงนี่เนาะ
ก็ยังบ่ได้ลาหยังเลย
เรายังบ่ได้สั่งบ่ได้ลาลูกลาเต้านะแล้วก็ห่วงแล้วก็มาวนเวียนอยู่ในเรือนเนี่ยได้จังได๋หนึ่ง
อืม
คันสิเว้าแล้วก็ย่านหลายเติบอยู่
เออ
ไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อแปลงอันโคมเด้อพี่น้องในโคมโคม อยากพากันนั่งกินอากาศแบบสดๆมันมีอะไรเนี่ย เด็กๆพากันย่านอยู่ฮะ
ไอติม
ไอติมให้ สิให้เห็นไหมไอติมโอ้ยข่อยสิมาส่งเจ้าดอกเจ้าบัดย่านนะมันบ้านข่อยเอง
คันข่อยไปนำหา
มันบ้านเฮา น้องนัดแห่งหยอกน้อง
คันข่อยไปนำข่อยบ่กล้าแล้วเวลาเปิดน้ำกล่องแล้วข่อยกลัวผ่า
อืม
เอ้ย
นั่นคือ
เลิศหลายสิปีหยังหลายเด้แม่น้อยเว้าให้ย้านซื่อๆพวกเจ้าเอ้ย
บ่ต้องย่านเราบ่มาพี่ดอก
นี่แต่เราอยู่ห้องแล้วเนาะ
แล้วคน
เออ
แพ้แล้วพาเฮ็ดแจ่วเลย
ไอติม
ไอติมแล้วค่อยเพิ่มเพชรถ่าย
เราหาเด็กๆเด็กๆย่านไปย่านมา
อืมหาไอติมยังวะ
เฮาอยู่บ้านเฮาเองเราจะมายังฮอดพี่บ่แม่นบ้านเรา โนนัท
โดย
เราสิห่วงหยังอยู่นี่
ห่วงแต่ห้องแล้วนอนเนาะ
อือห้องเราแหละ
ลูกสาวเรา
ลูกเรา ลูกชายเราอยู่เรือนเหรอ แล้วก็ ห่วงของเราแล้วเราไปกระทันหัน ห่วงไอ้นั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แต่เราไปแล้วเราใส่ชุดงามไปเนาะ
เราใส่สุดเต็มสุดเลย
เราก็เราสิไปดองพี่น้องเอ้ย
เรา นั่นนะกำลังไปได้บ่แม่นเราไปแล้วเรากำลัง แต่ง ตัวอย่างหล่อเลยนะเราก็แต่งตัวนี้ ต้นนะ
เราสิไปดองแม่นบ่แม่
กำลังไปดอง มันแบบ
อืม
<laughs> ลาพี่ลาน้องซะน้องนัดลาน้องเนี่ย เว้าเรื่องผีให้เด็กๆฟัง
ลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องของน้องนัท Tks เด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
ลาไปก่อนจ้าพี่น้องอะไรยัง บ๊ายบาย